แม่ชี ที่เมื่อวาน นำไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ จนป่านนี้ก็เห็นได้ข่าวว่าไม่รู้สึกตัว ก็ได้ให้ออกซิเจนอยู่ แข้งขาก็อ่อนแรง คงจะเกิดขึ้นมาจากเส้นเลือดตีบ ก็ไม่ทราบว่าออกซิเจนไปเลี้ยงสมองพอหรือเปล่า เพราะจากที่ไปพบเนี่ยนะมันไม่รู้สึกตัวแล้ว ก็ไม่ทราบว่าอาการมันจะ เป็นยังไงไปข้างหน้า พอดีได้ไปเฉียดไปดูที่อยู่ เฉียดไปดูที่อยู่ของแม่ชี ไปเห็นแล้วก็โอ้โห ที่อยู่ที่อาศัยของ ในโรงครัวในพวกแม่ชีแม่ดำทั้งหลายนั่นนะ ให้พากันดูแลให้พากัน ทำเด้อไปอยู่เหมือนกับอะไรล่ะ อย่าเรียกว่าเหมือนกับไปเห็นรูปถ่ายค่ายผู้อพยพเนี่ยนะ มันรกรุงรังมันสกปรกมัน ทั้งใบไม้ทั้งอะไรต่ออะไรโอ้ยมันอะไรต่ออะไรมันเชื้อโรคทั้งนั้นแหละมันไม่เหมาะต่อการเป็นที่อยู่ที่อาศัยเลย กลิ่นอะไรต่ออะไรกลิ่นดินกลิ่นอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยเดินเฉียดเข้าไปเดินไปยืนอยู่สักครู่หนึ่งอะรู้สึกตัวแล้วเริ่มจมูกเนี่ยเริ่มคันละคันยุบยิบยุบยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วไอ้นั่นไปนอนไปอยู่กันทั้งวันทั้งคืนเนี่ยโอ้ยไปมองแล้วเนี่ย เพราะนั้นนักภาวนาเนี่ย ต้องมองรอบบริเวณ มองรอบบริเวณที่ตัวเองอยู่ต้องทำให้มันสะอาดสะอ้านนะมันมีระเบียบ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอยู่ท่านสอนแม้กระทั่งอยู่ในป่าเนี่ยนะ ผ้าเช็ดเท้าผ้าอะไรต่ออะไรเนี่ยพอเช็ดแล้วต้องพับให้เรียบร้อยให้อะไรต่ออะไรแล้วก็เก็บไปไม่เรียบร้อยที่ครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหามาสอนพระเจ้าพระสงฆ์มาเนี่ยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางเก็บให้มันเรียบร้อยรอบบริเวณให้มันสะอาด ไอ้เหนือจากบริเวณที่เราจะใช้เราจะอยู่อาศัยหรือใช้ให้เป็นประโยชน์เราก็ปล่อยไปธรรมชาติของป่าเขาแต่รอบบริเวณที่เราอยู่เนี่ยอย่าให้มันรกรุงรังไปด้วยต้นหญ้าด้วยใบไม้ด้วยอะไรต่ออะไรต่างๆมันงูเงี้ยวเขี้ยวขอไอ้ตะขาบตะเข็บอะไรก็เข้าไปอยู่ไปอาศัยได้มันก็เป็นภัยเป็นอันตราย มาแล้วกลิ่นดินกลิ่นไอ้ใบไม้เน่ากลิ่นอะไรต่ออะไรมาเนี่ย มันไอ้พวกนี้ล้วนเสือมันล้วนแต่เป็นไอ้แอมโมเนียเป็นไอ้ตัวเชื้อโรคทั้งนั้นแหละ เราอาจจะ สุขภาพเรายังดีอยู่เราอาจยังจะไม่รู้สึกตัว แต่นับวันมันจะสะสมเข้าไปเรื่อยสะสมเข้าไปสู่ร่างกายเรื่อยๆถึงระดับหนึ่งมันจะป่วยไข้ แบบชนิดว่าเป็นประจำเลยเป็นโรคประจำตัวเลยเดี๋ยวไป เหมือนแม่ชีที่เหมือนที่ป่วยไปเนี่ยเราก็ว่าอันนี้ต้องมีส่วนด้วยนะ ต้องมีส่วนด้วยเนี่ยจนน้ำลายฟูมปากจนนอนไม่รู้สึกตัวไปเนี่ย เราไปมองแล้วรอบบริเวณเนี่ยมันกลิ่นดินกลิ่นใบไม้กลิ่นอะไรต่ออะไรมันหมักหมมไปยืนอยู่สักครู่มันคันจมูกยุบยับยุบยับยุบยับขึ้นมาแล้วเนี่ย อาตมาเองเป็นคนภูมิแพ้เพราะนั้นอะไรสัมผัสผิดปกติเนี่ยมันจะสัมผัสได้เร็วมากเลย ไม่ว่ากลิ่นไม่ว่าอะไรต่ออะไรมาเนี่ย เพราะนั้นไปมองเห็นแล้วมันที่อยู่ที่มันไม่ใช่ลักษณะของที่อยู่ของนักปฏิบัติธรรมเลยนะ นักปฏิบัติธรรมมันต้องดูแล วันหนึ่งวันหนึ่งเราทำอะไรมากมายไก่กองชาวบ้านชาวช่องเขาต้องไปแบกไปหามไปทำอะไรต่ออะไรมากมายไก่กองเขายังสามารถดูแลที่อยู่ที่อาศัยของเขาให้มีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อย แล้วพวกเรานักปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่ได้ไปแบกไปหามไปทำอะไรต่ออะไรมากมายไก่กองพะรุงพะรังเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เราอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งภาระอะไรต่ออะไรไม่ได้มากมายไก่กองเลยนะ เพราะนั้นมันก็ควรดูที่อยู่ที่อาศัยของตัวเราเอง ไอ้บริเวณมันในบริเวณที่อยู่ให้อากาศมันถ่ายเทมันล่วงมันผ่านถ่ายเทได้ดี มันจะเป็นอากาศที่โปร่งโล่งสบาย อุตุสัปปายะเนี่ยอากาศก็เป็นตัวสำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้สุขภาพของเรา กระฉับกระเฉงเบิกบานร่างกายกระฉับกระเฉงเพราะมันได้อากาศที่ดีมันถ่ายเท ไปได้ดีเนี่ยจิตใจมันก็เบิกบานไปพร้อม ถ้าเราอยู่แบบอึดอัดอะไรร่างกายก็ เหมือนกับมีอะไรมาบีบเหมือนกับมีอะไรมาครอบอยู่เนี่ยจิตใจเราก็หดหู่จิตใจเราก็ ลดต่ำลงไปด้วยมันไม่มีความฟูออกมาด้วยความเบิกบานความผ่องใส เนี่ยเราเหมือนกับเราสะสมตัวเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าไม่ใช่ทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วยนะนี่ เพราะนั้นมันไม่ใช่ลักษณะของนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมต้องดูแลให้มันดี ที่อยู่ที่อาศัยของตนเองเนี่ยแหละต่างคนต่างดูแล ดูแลที่อยู่ที่อาศัยของเราได้ดีแล้วได้เรียบร้อยได้สะอาดสะอ้านเราก็ช่วยกันดูแลส่วนรวมส่วนกลางที่เราใช้ร่วมกันเนี่ยนะ ไม่อย่าไปยกว่ามันเป็นหน้าที่ของคนนั้นคนนี้เฉพาะคนนั้นคนนี้ไม่เลย ในบริเวณวัดล้วนแต่เป็นหน้าที่ของคนที่อยู่ในวัดทั้งนั้นเนี่ย พอเราก้าวเข้ามาอยู่ในวัดแล้วในวัดพื้นที่ของในวัดเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของทุกๆคน อย่าไปยกว่าอันนั้นเป็นหน้าที่ของนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของคนนั้นนี่แหละมันบริเวณวัดเนี่ยมันเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าสมบัติของศาสนา พวกเราอยู่ในวัดพวกเราก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแล ที่ต้องช่วยกันแม้เราไม่มีกำลังที่จะไปช่วยทำอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มีกำลังสายตาก็ช่วยดูที่ ช่วยดูช่วยคิดช่วยบอกกล่าวก็ได้ แนะนำกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งนั้นแหละอย่าไปเกี่ยงกันอย่าไปมองว่าเป็น ของคนนั้นคนนี้ ก็บอกแล้วอยู่ด้วยกันเราก็ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจกันช่วยกันดูแลเอาส่วนรวมของเราส่วนตัวของเราเนี่ยในกุฏิในที่อยู่บ้านพักของเราเนี่ย เราก็ดูแลให้มันดีให้มันสะอาดสะอ้านให้มันมีระเบียบเรียบร้อย จากนั้นเราก็ออกมาช่วยดูแลในส่วนรวมถนนหนทางเอ่ยบริเวณรอบอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายที่เราใช้ร่วมกันเนี่ยนะเราก็ช่วยกันดูแลปัดฝาดเช็ดถูให้มันสะอาดสะอ้านให้มันมีระเบียบเรียบร้อยอะไรควรเก็บเราก็เก็บ อะไรควรนำออกมาใช้เราก็นำออกมาใช้ใช้แล้วก็เก็บให้เข้าที่เข้าทางเป็นที่เป็นทางไปซะ โดยเฉพาะของใช้เนี่ย เพราะมันคนมันหลายคนถ้าต่างคนต่างใช้แล้วก็ไปหยิบไว้นู่นไว้นี่มันก็ไม่มีระเบียบแหละคนอื่นจะมาใช้ก็มาหากันหัวจะแตก ก็หาก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นของหยิบมาจากตรงไหนมันต้องไว้ตรงนั้น ไว้ให้เป็นที่เป็นทางเลยไอ้ของที่เขาไว้เป็นที่ตรงไหนแล้วใครไปหยิบมาแล้วอย่าให้มีมือสองมือสามไปตัวเองหยิบมาจากจุดไหนต้องไปวางจุดนั้น ไอ้คนอื่นเขาจะเอาใช้ให้เขาไปหยิบเอาจุดนั้น ไม่ใช่หยิบต่อต่อแล้วก็วางทิ้งเปื้อน พอคนหลังจะมาใช้ก็หากันไปสิ หากันไป ผลที่สุดก็เลยบ่นกัน ว่ากันตำหนิกันติเตียนกันทะเลาะเบาะแว้งกันมาอีก เมื่อวานเนี่ยหลวงพ่ออินบอกว่าโอ้ยอย่าไปว่าอยู่ติดติดกันเลยของท่านมันนู่นอยู่ห่างกัน 3-4 กิโลมันยังด่าข้ามกันมาเลยทะเลาะด่าข้ามป่ากันมาเนี่ยนะขนาดไหนเนี่ย อันนี้มันสำคัญกับเพราะว่ามันไม่มีระเบียบมันไม่มีข้อวัด ต่างคนต่างทำอะไรตามความพอใจของตัวเอง จับมาก็วางนู่นวางนี่จะหยิบอะไรจะจับฉวยอะไรก็จับกันไป ผลที่สุดก็ ขวางตาคนอื่นเขาก็บ่นมาว่ามาตำหนิมาก็กระทบกระเทือนกันไม่พอใจอ้าวโต้ตอบกันน่ะตาเขียวใส่กันน่ะนี่ เนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะ ของผู้ที่จะแสวงหาบุญ ไม่ใช่ลักษณะของผู้แสวงหาธรรม ผู้แสวงหาธรรมก็หลวงพ่อก็พูดอยู่เสมอว่าเราจะต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน ให้มันมีความอบอุ่นมีความเรียบร้อยมีความสุข เสียก่อน ถ้าเราไปปูพื้นฐานนี่ให้เกิดเป็นความร่มเย็นความเบิกบานความสุขไม่ได้แล้วเนี่ย มันมีแต่การปีนเกลียวกันมีแต่การตำหนิติเตียนมีแต่การเพ่งโทษกันเนี่ยจิตใจของเรามีแต่ความเศร้าหมองจิตใจของเรามีแต่ความขุ่นมัวอยู่ตลอดแล้วเราจะไปอบรมจิตอบรมใจของเราให้มีความสงบ ให้มันมี มีอรรถมีธรรมได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้เพราะเรามองข้ามพื้นฐานไปซะก่อน ไอ้คนเราจะขึ้นบ้านแต่มองข้ามบันได โดดขึ้นไปมันโดดขึ้นไปได้ไหมล่ะ ตกมาขาแข้งหัก มันต้องเกาะบันไดก้าวบันไดขึ้นไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นจนกระทั่งไปถึงบนบ้าน ไอ้พวกเราเหมือนกันมาปฏิบัติธรรมมาชำระจิตใจเราก็ต้องปูพื้นฐานไปตั้งแต่ภายนอกของการอยู่ร่วมกันว่าที่อยู่ที่อาศัยทุกสิ่งทุกประการที่มันเกี่ยวข้องกันน่ะ เราต้องปูพื้นฐานไปให้มันดีมองไล่ไปตั้งแต่นี่แหละ ก็เมื่อนี่ที่เปรียบเทียบไว้ให้ฟังแหละชาวนาทำนาจริงอยู่แม้เขาจะชาวนาจะได้รับข้าวได้เป็นผลตอบแทนเพราะการปักดำแต่ถ้าชาวนาไม่ปูพื้นฐานของดินด้วยการปักด้วยการไถด้วยการคาดแหละไปปักดำที่ดินนี่มันแข็งกระด้างรกรุงรังไปด้วยวัชพืชมันจะเจริญงอกงามขึ้นมาให้ผลเป็นเมล็ดข้าวได้ไหมไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องปูพื้นฐานมาจากเบื้องต้นจากการไถให้ดินมันอ่อนนุ่มแล้วคาดเก็บวัชพืชแต่มันที่มันรกรุงรังให้มันสะอาดสะอ้านมันเตียนโล่งซะก่อนแล้วจึงปักดำลงไป มันก็เจริญงอกงามมาให้ผลตอบแทนมาเป็นเมล็ดข้าวเนี่ยพวกเราเหมือนกันพวกเราจะเอามรรคผลเอามรรคผลนิพพานอยู่ที่จิตที่ใจด้วยการภาวนาหลับหูหลับตาภาวนาอย่างอื่นไม่สนใจเลยอ่ะ ผลที่สุดภายนอกมีแต่การปีนเกลียวมีแต่ปริโภคความกังวลมีอะไรต่ออะไรต่างๆนานาแล้วภาวนาลงไหมถามดูสิ มันภาวนาไม่ลง เพราะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ย บุรพาจารย์แต่เก่าก่อนท่านจึงกำหนดข้อวัด กิจวัตรต่างๆทั้งหลาย กฎระเบียบต่างๆทั้งหลายที่ขึ้นมามันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อรกรุงรังให้เป็นอะไรให้เป็น เฝือมันวุ่นยุ่งวุ่นวายนะพวกไอ้ระเบียบข้อวัด กิจวัตรต่างๆทั้งหลายถ้าไม่ได้ปรารถนาตั้งขึ้นมามันรกรุงรัง แต่ตั้งขึ้นมาเพื่อรวมกลุ่มพวกเราให้มันมีระเบียบให้มีความเรียบร้อย ให้มีความเสมอกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีพระวินัยอันนี้เป็นขอบเขตแล้วเอ้าลองพวกเราเนี่ย ไม่ต้องมากขนาดนี้หรอก เพราะพวกเรามาจากหลายชั้นวรรณะกัน แตกต่างกันมาด้วยการอบรมกันแตกต่างกันด้วยความเคยชินกัน บางคนหยาบมาแต่ตระกูลบางคนละเอียดมาแต่ตระกูลบางคนปานกลางมาแต่ตระกูล ถ้ามันไม่มีระเบียบอันเดียวกันมาอยู่รวมแล้วเป็นยังไง ทั้งละเอียดทั้งหยาบทั้งปานกลางมันก็มาปะปนผสมปนไปปีนเกลียวกันแหลกลานเลย มีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความขุ่นมัวแล้วจะไปภาวนาได้ยังไง เพราะฉะนั้นมีกฎมีระเบียบมีข้อวัดเนี่ยเพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้เสมอเหมือนกันเสมอกันด้วยข้อวัดข้อปฏิบัติ พระเจ้าพระสงฆ์ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมาจากนู่นจากพระราชามหากษัตริย์จนกระทั่งวณิพก ถ้าวันนะก็มาจากวันนะนู่นวันนะกษัตริย์จนกระทั่งวันนะแต่จันทานู่น พอมาลุยรวมกันแล้วอยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกันมีพระวินัยอันเดียวกันแล้วงามเสมอเหมือนกันหมด สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนญายะปฏิปันโนเนี่ยนะสามีจิปฏิปันโนเนี่ยเห็นไหมล่ะ เสมอเหมือนกันหมดเลยทั้งที่มาจากแตกต่างจากวรรณะแตกต่างกัน มีทั้งกษัตริย์มีทั้งพราหมณ์มีทั้งแพศย์มีทั้งศูทรมีทั้งจัณฑาล อยู่รวมกันแล้วมาเป็นเลยสุปฏิปันโนทางนั้น ก็เพราะอยู่ในกฎในระเบียบอันเดียวกันมีเสมอกันด้วยระเบียบด้วยข้อวัดปฏิบัติอันเดียวกัน ถ้าพวกเรามาเนี่ยเราจะมาจากหลายเชื้อชาติวรรณะขนาดไหนก็ตามมาอยู่รวมกันขนาดนี้เนี่ยแต่มาเปรียบเทียบในสมัยพุทธกาลไม่ได้มากเลยนะ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเสด็จมาพระสงฆ์100 รูป100 องค์ ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจนมืดฟ้ามัวดินมา ท่านยังมีความสงบความสวยงาม นั่นแหละความเจริญในธรรมมันจะเกิดขึ้น แต่พวกเราเนี่ยมาอยู่กันเราก็เลยย้อนเข้ามาดูตัวของเราเองเราจะไปดูคนอื่นยิ่งกว่าดูตัวของเราเองตัวของเราเองเป็นไงรอบบริเวณของเราเป็นยังไงข้อวัดข้อปฏิบัติของเราเป็นยังไง กฎระเบียบต่างๆทั้งหลายแล้วพวกเราก็พอทราบก็ดีอยู่แล้วศีลเราก็ทราบอยู่แล้ว กฎระเบียบข้อวัดอะไรเราก็ทราบดีอยู่แล้วแล้วเรามีความสมบูรณ์ ในข้อปฏิบัติทั้งหลายเหล่านั้นหรือไม่ เนี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจะต้องย้อนเข้า มาแก้ไขชำระเห็นแล้วอย่าไปดื้อรั้นดันทุรังดันไป แบบดื้อด้านนั่น มันไม่ใช่ลักษณะของผู้ที่จะมีความเจริญในธรรม ผู้ที่เห็นผู้ที่จะมีความเจริญในธรรมได้นะมันเห็นส่วนไหนข้อตกบกขาดตกบกพร่องแล้วต้องรีบแก้ไข อย่าถือทิฏฐิมานะในตัวเอง พวกเรามาก็มาเพื่อความเจริญในธรรม เราไม่ได้มาเพื่อความหล่อแหละโลเลเหลวไหลอะไรต่ออะไรมาหรือไม่เราไม่ได้มาเพื่อจะทำลายพระศาสนาไม่ได้มาทำลายวัดทำลายวา แต่เรามาเพื่อความเจริญในธรรม เพราะนั้นมันมีวิธีการอย่างไรที่จะให้เจริญในธรรมเราก็ต้องพากเพียรอย่างนั้น แล้วถ้าเรามีความภาคความเพียรอย่างถูกต้องแล้วจิตใจเรามีความเบิกบานมีความผ่องใส เอาชีวิตของเราข้างหน้าเราไม่ทราบหรอกล้มหายตายจาก ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่ออะไรมันจะมาครอบงำร่างกายของเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเตรียมพื้นฐานของจิตใจดีแล้วเอาสิ่งใดๆทั้งหลายตามหลักอนิจจังมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาได้เพียงแค่ร่างกายของเราเท่านั้นแหละมันไม่สามารถไปทำลายจิตทำลายอรรถธรรมในจิตในใจของเราได้ด้วย แล้วความไม่นอนใจเห็นไหมชีวิตเราประมาทได้ไหม เมื่อวานดูเลยแม่ชีนอนน้ำลายฟูมปากถ้าไม่มีใครเข้าไปเห็น มันไม่ตายแล้วเหรอนั่นน่ะ ฮะ เพราะนั้นมันไม่มีเครื่องหมายอะไรบอกเหตุเลยว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความล้มหายตายจากจะมาถึงเราเมื่อไหร่ เพราะนั้นเราไม่ทราบเราไม่รู้เราก็ต้องเตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมให้สมบูรณ์ ถ้าเราเตรียมพร้อมอย่างสมบูรณ์แล้วจิตใจมีความเบิกบานผ่องใสด้วยข้ออรรถข้อธรรมแล้วอ้าวภายนอกมันจะเป็นยังไงล่ะมันจะความเจ็บไข้ได้ป่วยความล้มหายตายจากมันจะมาครอบงำยังไงมันก็ครอบงำได้เพียงแค่ร่างกายแต่นั้นแหละ ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้ถ้าจิตใจสมบูรณ์ด้วยธรรมแล้ว เนี่ยสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจิตที่ทรงอรรถทรงธรรม พวกเรามาก็มาเพื่อสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วเราตัวตา ดูตัวของเราเองบ้างแล้วหรือไม่ ถามดูตัวเราเอง เพราะนั้นเอาย้อนดูตัวเราเองและสิ่งใดที่ควรต่อการแก้ไขชำระและรีบเร่งแก้ไขชำระอย่าปล่อยมันรกรุงรังสกปรกโสโครก หาความระเบียบอะไรต่ออะไรไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าสายตาแต่เฉพาะของพวกเราเท่านั้นนะคนข้างนอกเขามาเขาก็มีตาเขาก็รู้จักดู หูเขามีเขาเข้ามาหูเขามีเขารู้จักฟัง ว่าข้างในที่อยู่กันข้างในเป็นยังไง ที่อยู่ที่อาศัย ของนักปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร เราพวกเราลองไปดู ในรูปถ่ายต่างๆหรือในคลิปในไอ้อะไรต่ออะไรที่เขาไปถ่ายมาไอ้ค่ายผู้อพยพเนี่ยนะอพยพอะไรต่างๆนานามันเป็นยังไง อาตมาว่าค่ายผู้อพยพมัน พวกเรามันใกล้เคียงหรือเป็นแบบค่ายผู้อพยพแล้วนะทุกวันนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้นพอไปเห็นเนี่ยมันรู้สึกมันไม่สบายใจเลยนะ เมื่อเช้าเราแวะเข้าไปดูซะหน่อยที่อยู่เขาแม่ชีเป็นยังไง ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าไปแต่โอ้โหไปยืนหน่อยเดียวคันจมูกยุบยับยุบยับ มันไม่ใช่นี่แหละพวกคณะผู้ออกแบบพวกบริษัทแปนบริษัท ทางด็อกเตอร์ เอกด็อกเตอร์พวกนั้นเนี่ยที่ไอ้พวกนักออกแบบต่างๆทั้งหลายเนี่ย บอกให้เข้าไปดูซะหน่อยให้ไปเข้าไป พิจารณาดูไอ้กะเกณฑ์ดูกำหนดกฎเกณฑ์ดูไอ้แผนผังจะทำยังไงอะไรต่ออะไรในที่อยู่ที่อาศัยอะไรต่ออะไรบอกแน่แต่เขาเข้าไปช่วยดูไอ้ค่ายผู้อพยพซะหน่อยสิ เขาบอกโอ้หลวงพ่อบอกว่าค่ายผู้อพยพเนี่ยนึกวาดภาพไม่ออก <laughs> พอเข้าไปโอ้โหจริงๆค่ายผู้อพยพมันเป็นแบบนี้เองเนอะนี่ มันการต่อเติมกันอะไรต่ออะไรการปุปะกันโอ้ยมันอะไรต่ออะไรพลุงพลังไปหมดเลย มันไม่มีความปลอดโปร่งไม่มีความโล่งอะไรต่ออะไรเลยตามองไปมันก็ไม่สบายตา จมูกดมกลิ่นก็มันก็ไม่สบายจมูก ร่างกายไปสัมผัสมันก็ไม่สบายกายนะ เชื่อแต่มาเนี่ยเข้าไปไม่ต้องนานเนี่ยคันเขยอทั้งตัวเลยรับรองได้เลย จึงกลัวมากเลย ถ้าตรงไหนมันรกรุงรังกุฏิหลวงพ่อเองไอ้ยักษ์ใหญ่เส้นเดียวเนี่ยนั่นน่ะเห็นยักษ์ใหญ่หน่อยเดียวคันจมูกแล้วนะ เป็นแบบนั้นน่ะยังไม่ได้ไปได้กลิ่นก็มันเลยเห็นยักษ์ใหญ่นี่คันจมูกแล้ว ดูสมัยอยู่กับหลวงตาเนี่ยโอ้ศาลาเนี่ยมองมาตั้งแต่เพดานนู่นไม่ใช่มองแต่พื้นอย่างเดียวเนี่ยมองมาตั้งแต่เพดานเนี่ยทำความสะอาดมาแต่ซุกซอกซุกมุมอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะนั้นอันนี้ฝากไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะพวกแม่ชีแม่ขาวแม่ดำทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองดูให้มันเรียบเรียบร้อยมันสะอาดสะอ้าน จากนั้นก็ดูส่วนรวมอะไรต่ออะไรช่วยกันได้อะไรไงช่วยกันด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจเราอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเพื่อความเจริญในธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งใดจะเป็นไปบนเส้นทางแห่งธรรมแล้ว เราต้องยินดีพอใจ ที่จะเดินไปบนเส้นทางนั้น อย่าถือทิฏฐิมานะอย่าเอาแต่ตัวอย่าเห็นแก่ตัวอย่าเอารัดเอาเปรียบกัน มองกันด้วยความเมตตาเสมอมีอะไรช่วยเหลือก็ได้ช่วยเหลือกัน แนะนำบอกกล่าวกัน ด้วยความเมตตาไม่ใช่ไม่แนะนำบอกกล่าวกันตำหนิติเตียงกันด้วยความเพ่งโทษกันอันนั้นก็ไม่ถูกต้อง พอถ้ามันมีอย่างนั้นเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ไกลเดี๋ยวมันก็ตาเขียวใส่กันมันไม่เป็นมงคลเลย อันนี้ก็ฝากไว้ทุกท่านทุกคนเพื่อความเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคน สองเสี่ยวมันก็คบค้าสมาคมรักชอบกันมาสนิทสนมกันมาแต่ไหนแต่ไรมา ตอนนี้ไอ้เสี่ยวหนึ่งก็ชอบทำบุญไปวัดทำบุญทำทานไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปนั่งภาวนาอยู่เป็นประจำเลยไป ไอ้เสี่ยวหนึ่งก็ชอบทำบาป ไปยิงนกตกปลาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เรื่อยกินเหล้าเมายาเฮฮาก็มันไปเรื่อยๆแต่มันก็คบกันคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนสนิทสนมกันนะ มาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่านิสัยมันไม่เหมือนกัน ไอ้คนหนึ่งก็ชอบไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งภาวนาทำบุญทำทานอีกคนหนึ่งก็ชอบไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยิงนกตกปลาแต่กินเหล้าเมายาเฮฮาเป็น ว่ามันสนุกสนานว่ามันเป็นสุขของมันเห็นไหม อยู่ไปอยู่มาต่อมาไอ้สองเสี่ยวนี้ก็ตายจากกันไป ตายจากไปไอ้เสี่ยวที่ชอบไปวัดไปวาทำบุญทำทานก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ พอเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้วก็คิดถึงเสี่ยวแล้วคิดถึงเพื่อน ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยชวนมันมาวัดมาวามาทำบุญทำทานมานั่งภาวนามันก็ไม่ยอมมาสักทีมันมีแต่ไปทำแต่บาปกรรม <coughs> ไปกินเหล้าเมายาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตอนนี้มันไปอยู่ที่ไหนมันตายแล้วมันไปอยู่ที่ไหนเนาะถ้าเราโปรดมันได้ สมัยยังมีชีวิตอยู่โปรดมันไม่ได้ช่วยมันไม่ได้สักทีหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันตายจากกันมาแล้วมันอาจจะโปรดมันได้นะมันอาจจะเห็นโทษของการทำบาปทำกรรมสักทีหนึ่งเนี่ย เพราะนั้นก็อยากจะช่วยมันให้พ้นบาปพ้นกรรมสักทีหนึ่ง ก็เลยกำหนดจิตเพ่งญาณไปหาว่าเพื่อนไปเกิดอยู่ที่ไหน หาไปหามาที่ไหนที่ไหนบนสวรรค์บนนรกก็ไม่เห็น หาจนทั่วไปหมด ผลที่สุด หาไปหามาโอ้ยเพื่อนมันไปเกิดเป็นหนอนอยู่ในถังส้วม โอ้ยสงสารเพื่อนว่าโอ้ทำไมที่เกิดมันมีมากมายไก่กองมึงไม่ไปเกิดมันไปเกิดอยู่เป็นหนอนอยู่ในถังส้วม ก็เลยสงสารเพื่อนอยู่มาจะมาโปรดเพื่อนเหาะมาแล้ว เหาะมาแสดงตัวให้เพื่อนเห็นอยู่บนอากาศ แล้วก็เรียกเพื่อนแล้วโอ้ยเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวขึ้นมานี่ขึ้นมานี่นี่นี่เนี่ยมาอยู่บนสวรรค์เนี่ยอยู่กับของทิพย์อยากได้อะไรมันก็ได้อันนั้นอยากกินอะไรมันก็ได้กินอันนั้นอยากอะไรต่ออะไรตั้งความปรารถนาอะไรต่ออะไรมันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาขึ้นมาเถอะเสี่ยวอย่าไปจมอยู่ในกองพูดกองพูดเลยขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะ ไอ้หนอนมางกหัวงกขึ้นมาเนี่ยมึงอย่ามาคุยมึงอย่ามาพูดโอ้อวดมึงอย่ามาพูดใหญ่พูดโต ใครมันจะมาวิเศษเท่ากูอะนะมึงยังต้องมาตั้งความอยากอยากไอ้นั้นอยากไอ้นี่ยังเกิดขึ้นกูไม่เห็นต้องตั้งความอยากเลยถึงเวลาก็มาตับตับตับจนทั้งกินทั้งนอนทั้งเกือกทั้งกั้วไม่หมดสักทีหนึ่งถึงเวลามาก็ตับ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 เกลื่อนไปหมดเลยเห็นไหมมึงดูเลยใครมันจะวิเศษเท่ากูอะ ไอ้เทวดาคอยล้างปูนเลย สู้หนอนก็ไม่ได้ไปเทวดาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทั้งนอนทั้งกินทั้งเกือกทั้งกั้วขนาดไหนขนาดไหนก็ไม่มีหมดไม่มีแหว่งได้ทีไหมล่ะ ไม่ต้องตั้งความอยากของที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาตลอดเลยนะ เทวดามันต้องตั้งความอยากอยากได้นั่นอยากเป็นนั่นมันจึงได้เนี่ยโอ้ยสู้หนอนไม่ได้เว้ย วันนั้นพวกเราระวังเนอะอย่าไปยินดีพอใจเป็นหนอนเนี่ยไม่เอา
พระอาจารย์วาจาสิทธิ์
เอาเท่านี้เนาะ เลิกแยกย้ายกันเปลี่ยนอิริยาบถเอารับพรเนอะ เดี๋ยวจะแวะไปดูไอ้แผงโซลาร์เซลล์สักนิดหนึ่ง ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภาวะตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสัพธัมมานุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต